ทองพันชั่ง หรือทองคันชั่ง หรือหญ้ามันไก่ สำหรับส่วนที่ใช้ได้แก่ ราก ก้น ใบ และทั้งต้น สรรพคุณมีดังนี้ ส่วนราก ใช้แก้กลากเกลื้อน รักษาโรคมะเร็ง รักษาโรคผิวหนัง ดับพิษไข้ แก้พิษงู แก้พยาธิวงแหวนตาผิวหนัง ส่วนใบ ใช้ดับพิษไข้ แก้กลากเกลื้อน ผื่นคัน แก้โรคไขข้ออักเสบ รักษาโรคผิวหนัง รักษาโรคมะเร็ง รักษาโรคความดันโลหิตสูง แก้ผมร่วงบำรุงร่างกายแก้โรคหนึ่งร้อยแปดประการ แก้ปวดฝี แก้พิษงูถอนพิษ แก้อักเสบ รักษาโรคพยาธิวงแหวนตามผิวหนัง และส่วนทั้งต้น ใช้รักษาโรคผิวหนัง แก้น้ำเหลืองเสีย แก้กลากเกลื้อน ผื่นคัน รักษามะเร็ง ขับพยาธิตามผิวหนังตามบาดแผล แก้ไส้เลื่อนไส้ลาม แก้ปัสสาวะผิดปกติ นอกจากนี้ยังใช้ผสมในตำรับยาร่วมกับสมุนไพรอื่นๆรักษาโรคต่อไปนี้ ส่วนราก ใช้รักษามะเร็งเนื้องอก รักษามะเร็งปอดกระเพาะลำไส้มะเร็งตามร่างกาย ทำให้ผมดกดำ แก้ไอเป็นเลือดอาเจียนเป็นเลือด แก้ริดสีดวงทวาร ดับพิษไข้ รักษาโรคผิวหนัง แก้กระษัย แก้ผมหงอกผมร่วง รักษาโรคตับพิการ รักษาโรครูมาติซึม รักษาโรคไขข้อพิการ แก้ลมเข้าข้อทำให้ปวดบวมต่างๆ ขับปัสสาวะ แก้แมงเคียนกินรากผมแก้เหาแก้รังแค ส่วนของต้นมีดังนี้ ใช้รักษามะเร็งเนื้องอก รักษามะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะ มะเร็งตามร่างกาย มะเร็งลำไส้ แก้แมงเคียนกินรากผมแก้เหาแก้รังแครักษาโรคผิวหนัง สุดท้ายคือส่วนใบมีดังนี้ ใช้แก้แมงเคียนกินรากผมแก้เหาแก้รังแค รักษาโรคผิวหนัง แก้ไข้แก้ปวดหัวตัวร้อน นอกจากนี้ในตำราบางเล่มยังได้กล่าวถึงสรรพคุณทองพันชั่ง โดยไม่ได้ระบุว่าใช้ส่วนใดของพืช หรือส่วนใดในตำรายาร่วมกับสมุนไพรอื่นๆในการบำบัดรักษาโรคต่างๆ เช่น รักษาโรคความดันโลหิตสูง รักษาโรคมะเร็งแก้มุตอกิจระดูขาวเป็นยาอายุวัฒนะแก้ผมร่วงรักษาโรคนิ่ว นอกจากนี้ในตำราบางเล่มยังได้กล่าวถึงสรรพคุณทองพันชั่ง โดยไม่ได้ระบุว่าใช้ส่วนใดของพืช หรือส่วนใดในตำรายาร่วมกับสมุนไพรอื่นๆในการบำบัดรักษาโรคต่างๆ เช่น รักษาโรคความดันโลหิตสูง รักษาโรคมะเร็ง แก้มุตอกิจระดูขาว เป็นยาอายุวัฒนะ แก้ผมร่วง รักษาโรคนิ่ว แก้เคล็ดขัดยอกชายโครงมือเคล็ดคอเคล็ด แก้มะเร็งในกระเพาะ แก้ฝีประคำร้อย แก้มะเร็งในคอ แก้มะเร็งในปาก แก้ไข้เหนือ แก้จุกเสียด เป็นยาหยอดตา แก้ไอเป็นเลือด แก้ช้ำใน แก้นิ่ว แก้โรคผิวหนัง แก้ลมสาร แก้มะเร็งในปอด สำหรับวิธีและปริมาณที่ใช้จะมีอยู่สองส่วน คือ ใช้ภายในและภายนอก เริ่มที่ใช้ภายใน คือการรับประทานเป็นยา รักษาโรคมะเร็งและวัณโรคระยะเริ่มแรก วิธีใช้คือ หนึ่ง ใช้ทั้งต้นสดจำนวน สามสิบ กรัมต้มกับน้ำจำนวนท่วมใบยาต้มดื่มต่างน้ำ สอง ใช้ก้านและใบสด สามสิบ กรัม แห้ง สิบถึงสิบห้า กรัม ผสมน้ำตาลกรวดต้มน้ำดื่มรักษาโรคปอดระยะเริ่มแรก สำหรับภายนอกคือใช้เป็นยาแก้โรคผิวหนังกลากเกลื้อนและผื่นคันอื่นๆ วิธีใช้คือ หนึ่ง ใช้ใบสด ห้าถึงแปด ใบหรือรากสด สองถึงสาม รากใช้ใบสดตำให้ละเอียดเติมเหล้าลงเล็กน้อยทาบริเวณที่เป็นเกลื้อนหรือเอารากมาป่นแช่เหล้าไว้หนึ่งสัปดาห์กรองเอาน้ำยาที่แช่มาทาทาบ่อยๆจนกว่าจะหาย สอง ใช้ใบสดตำผสมน้ำมันดิบหรือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทาบริเวณที่เป็น ข้อแนะนำและข้อควรระวัง การเก็บมาใช้ ควรเก็บใบและรากจากต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงได้รับปุ๋ย แสงแดดและน้ำเพียงพอ กล่าวคือใบไม่มีจุดเหลืองมีสีเขียวสดเป็นมันและควรเลือกเก็บจากต้นที่มีอายุเกินหนึ่งปีหรือออกดอกแล้ว และสำหรับผู้ที่เป็นโรคหัวใจโรคหืดโรคโลหิตจางโรคมะเร็งในเลือดโรคความดันโลหิตต่ำไม่ควรรับประทานสมุนไพรทองพันชั่ง
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ และฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ